ฮัลโหล ฮัลโหล everybody สวัสดีธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟลงไปแล้วนะ ความรักเดือนกุมภาพันธ์ตลอดเดือนนะคะ ฉบับช่องนางฟ้า The Realm of Love แล้วก็เล่าเรื่องจากไพ่สไตล์นางฟ้าทีนี้เรามาถึงชาวธาตุลมและลมเอ่ยช่วยบอกฉันทีว่าความรักนี้มันจะเป็นเช่นไร ชาวธาตุลมจะเป็นเช่นไรเกี่ยวกับเดือนกุมภาพันธ์ ระดับความรักคุณเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานไพ่พร้อมกันใช้ไพ่ Move Me Tarot นี้นะคะ มาค่ะ ไพ่ทาโร่ไม่ว่าจะเป็นใครออกแบบใครดีไซน์ก็สวยงามงดงามมีมนตรา มีมนต์ขลังเสมอนะคะ สับไปแล้วเราจะมาอ่านกันทีละใบเลยว่าความรักคุณจากพลังงานสุ่มจะเป็นเช่นไร ใบแรกนะคะ ดูซิธาตุลมกำลังดีลกับใครนะแชดาดา Justice ความรักธาตุลม คุณอาจจะรู้จักกับคนเกิดราศีตุลหรือตัวคุณเองอาจจะเกิดราศีตุลที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ตรงเป๊ะเลย พลังงานของความ Justice ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจทำอะไรอยู่กำลังตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกับบางสิ่งบางเรื่องใช่ไหม มีผู้ชายคนนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งถือปืน ฝั่งหนึ่งถือตาชั่ง เขากำลังหยั่งใจ คุณกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับใครบางคน อู้มาถึงใบแรกก็ดราม่าเลยนะ ถือปืนยิงตะงานพร้อมตาชั่ง พลังงานชาวธาตุลมนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับใครบางคนแล้วมาดูว่าเขาคนนั้นคือใคร ใบแรกออกมาก็แบบทำไมอะที่รักธาตุลมเป็นอะไรอะคะ ใจร่มๆนะคะไพ่ออกมาแค่ใบแรกเองไปต่อค่ะ Justice กับ Eight of Coins Eight of Coins หนึ่งเหรียญใหญ่ ตอนนี้นะคะ คุณมีpassion เรื่องการงานการเงินและกำลังตัดสินใจว่าความสัมพันธ์ที่คุณคบอยู่นั้นมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ ความรักที่คุณมีต่อใครคนหนึ่งมันช่างดูไม่เท่าเทียมเลย เพราะว่าเขาถือตาชั่งอยู่ และมีพลังงานความเป็นหนึ่งเหรียญใหญ่ ตอนนี้คุณมองว่าเรื่องเงินน่ะสำคัญกว่ามากเลยอะ ชาวธาตุลมร้อนเงินล่ะคะ ร้อนเงินหาป่าหาอีหนูใหม่ แล้วจะได้แบบว่ามีเงินเข้ามาไหม เรามาดูซิ พลังงานตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการงานการเงินธุรกิจ แล้วก็มีpassion เกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากๆ และสิ่งที่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับความรักนะ คุณคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับใครบางคน เธอทำไมออกแนวดราม่าล่ะธาตุลมไม่ดราม่าสิคะ ไม่เอานะ ไม่ดื้อนะคะธาตุลม มาค่ะไปต่อค่ะ พลังงานสุ่มนะคะ Six of Cup Seven of Cup จริงด้วยอ่ะ คุณกำลังคิดว่าคุณจะไปต่อพอแค่นี้หรือมีตัวเลือก นางฟ้ามองว่าคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่นะคะ เขายังไม่ชัดเจนกับคุณและเขามีความสัมพันธ์ มีตัวเลือกมี choice และหนึ่งใน choice นั้นก็คือคุณด้วย นางฟ้ารู้สึกว่าคุณกำลังดิวกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ตอนนี้พลังงานชาวธาตุน้ำบางคนที่คุณรักห่วงใยเสน่หานั้น ออกแนว ออกที่เดือนกรกฎาคม เขาออกแนวไม่ซื่อสัตย์คุณกำลังจะจับได้ พอคุณจับได้เขาเลยรู้สึกว่าขอโทษ อยากอ้อนวอนร้องขอเราหรือธาตุลมอย่าโกรธเลยนะ ให้อภัยเถอะนะ โปรดสงสารด้วยนะ โอ้ my god ทำไมดราม่าล่ะ ความรักเดือนกุมภาพันธ์ ชาวธาตุลมจะมีคนมาสารภาพว่าเขาเคยทำผิดใจทำให้คุณรู้สึกไม่ดี แล้วก็เคยแอบซุกคนนั้นซุกคนนี้แอบคุยหลายคน มี passion มี choice ในตัวเลือก แต่ตอนนี้เขารู้สึกแล้วอย่าด่าเขาเยอะเขาสำนึกผิดไม่ทันค่ะ ราศีกรกฎกำลังจะเข้ามาขอโทษคุณในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่ทำกับคุณแบบให้คุณไม่สบายใจแบบคบซ้อนคุยหลายคนประมาณนั้นนะคะคุณผู้ฟังทำไมไพ่ออกมากุมภาดราม่าล่ะธาตุลม ไปต่อค่ะ3ใบแรกก็เป็นจังซี่เลยแหม ห่วยห่วยพี่ไพ่ทาโร่ทำไมถึงใจร้ายกับธาตุลมไม่เอาสิ มันต้องเคลียร์ได้สินะ มาค่ะ พลังงานใบต่อไปความรักชาวธาตุลมเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรนอกจากมีคนจะมาสารภาพบาปสารภาพผิดกับคนเป็นชาวธาตุน้ำเกิดเดือนกรกฎาคมแล้ว Page of Wands เขาจะขอเริ่มต้นค่ะคุณผู้ฟัง ชาวธาตุลมค่ะจะมีเด็กน้อย แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเคยทำผิดกับคุณมาขอเริ่มต้น เพราะว่าคุณเอาจริง คุณจบจริง คุณตัดจริง คุณไม่อยากไปต่อ แต่เขาต้องการไปต่อ ขอโอกาสนะ เราจะไม่เจ้าเล่ห์เราจะไม่เจ้าชู้ เราจะไม่ดื้อ เราจะอยู่ในโอวาทอย่าทิ้งกันเลยนะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ กุมเมถุนตุลเนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็ชอบคนที่อายุน้อยกว่าด้วย และถ้าหากว่าคุณอายุน้อยกว่า คุณจะชอบผู้ใหญ่มากกว่า และความสัมพันธ์ครั้งนี้คือนางฟ้ามองว่าคุณกำลังดิวกับคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้ที่คุณกำลังถูกใจถูกคอนี่คือธาตุน้ำนะคะ แล้วก็มีพลังงานธาตุดินด้วย คุณอาจจะดิวกับคนเกิดเดือนมกราคม แล้วก็เกิดเดือนกรกฎาคม เขามีความเจ้าเล่ห์เพทุบาย แต่ว่าจะไม่ยอมเสียคุณไปถ้าคุณจะตัดเขาจริงๆนะคะ โอ้ my god ทำไมล่ะนี่มันเป็นเดือนแห่งความรักนะธาตุลมพลังงานตรงกับใครก็คือตรงหากแม้ว่าไม่ตรงก็ฟังเรื่องของคนอื่นนะคะ คุณขา นี่คือความรักธาตุลมดูซิจะเป็นเช่นไรต่อ Temperance ชาวธาตุลมอาจกำลังดิวกับชาวธาตุไฟราศีธนูหรือ Temperance คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนใจดีมีบารมี ตัวคุณอาจจะเกิดเดือนกุมภาตุลานะคะ แล้วก็เมมิถุนายนกำลังดิวกับคนเกิดเดือนธันวามกราชาวธาตุลมกำลังดิวกับธาตุไฟ จะมีธาตุไฟเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคอยแบบว่าชี้นำหนทางด้าน passion ด้านการใช้ชีวิตบางคนนะคะ มาเปิดจักระตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณทำให้คุณละมุนละม่อมอ่อนน้อมลงทำให้คุณใจร่มๆลง ตอนนี้พลังงานออกมาคือชาวธาตุลมกำลังมีคนอยู่ในความสัมพันธ์สองคนเป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟ คนที่เป็นธาตุน้ำคุณมองว่าไม่โอเค คุณมองว่าเขาเจ้าเล่ห์กะล่อนเจ้าชู้ แต่ชาวธาตุไฟคุณมองว่าเขาซื่อสัตย์น่ารัก คุณก็เลยคิดว่าจะไปต่อกับธาตุไฟดีกว่าปล่อยธาตุน้ำทิ้งไว้กลางทาง เขาจะน่ารักสวยเซ็กซี่น่าขยี้แค่ไหนแต่คุณพักไว้ก่อนคนที่คุณเลือกคือชาวธาตุไฟนะคะธาตุลมคุณเลือกธาตุไฟแล้วคุณลองเปิดใจให้ชาวธาตุไฟออกมาที่ราศีธนูด้วยชาดาดาตรงกับใครก็ไปต่อนะคะดูซิแล้วมันจะยังไงอีกความรักตลอดเดือนธันวาคมกับ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเริ่มดีนะ King of Cup พลังงานของคนคนนี้ที่เป็นธาตุไฟ ที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะเป็นพลังงานของ ไฟเมษสิงห์ธนูเขาจะมาเติมเต็มความสุขให้คุณซื่อสัตย์ชัดเจนและเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนตื่นรู้มีบารมีหากแม้ว่าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังธาตุลมนะคุณจะได้เจอผู้ชายที่มีบุญมีบารมีซื่อสัตย์รักจริงหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวเข้าถึงยากแต่เมื่อได้เจอคุณแล้วมาช่วยคุณให้คุณหลุดพ้นจากบ่วงความแบบว่านะความแบบไม่น่ารักไม่ซื่อสัตย์ของคนในอดีตของคุณตอนนี้เขากำลังจะเข้ามาเติมเต็มให้คุณและที่สำคัญเขาเป็นคนหน้าตาดีชอบดื่มมีอันจะกินด้วยเพราะว่าพลังงานของ King of Cup อะนะคะตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์จะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูออกมาชัดที่ราศีธนูจะทำให้คุณใจฟูอิ่มล้นในห้วงลึกของระดับจิตวิญญาณไม่ว่าคุณจะไกลกันขนาดไหนเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้กันเหมือนแบบว่านั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงต่อหน้าเขานะคะจะเปิดกล้องคุยกับคุณบอกเล่า90ทุกสิ่งทุกอย่างแบบอยากฟังเรื่องราวของคุณและจะรายงานคุณแบบเสมือนว่าแบบ บอสค่ะบอสขาป๋าค่ะป๋าขาวันนี้หนูไปดื่มกับเพื่อนหนูแบบว่าดื่มแบบว่าเพียวๆหนึ่งแก้วหรือบางทีก็กินนมนอนใดๆเหล่านั้นเขาจะบอกเล่า90คุณหมดเลยคุณจะได้ใจฟูแล้วก็ได้ move on ปลดปล่อยความรู้สึกที่มันแย่เป็นตาชั่งที่บั่นทอนความรักความเจ็บปวดให้คุณคุณจะปล่อยธาตุน้ำไปแล้วคุณจะรับธาตุไฟเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้คุณใจฟูไฟบวกลมปนกันก็เป็นโอ้พายุเลยนะทีเนี้ยไม่ได้นะต้องใจร่มๆนะคะ passion ด้าน18บวกที่เขามีต่อคุณค่อนข้างเยอะมากธาตุไฟกับธาตุลมเมื่อโดนตัวกันเนี่ยคลิกกันเลยอะเธอไวมากไวมากแม่มีอารมณ์แบบฟุ้งมากนะคะให้ระวังด้วยใจร่มๆด้วยเดือนกุมภาพันธ์อาจจะได้เจอการเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบจากชาวธาตุไฟจู่โจมโหมทะยานมาคลั่งรักปนเปอแล้วก็เปย์ความสุขให้คุณนะคะ ขออีกหนึ่งสำรับนะคะดูซิชาวธาตุลมจะเจอกับอะไรในตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักธาตุลมจะเป็นเช่นไรสักครู่นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ความรักชาวธาตุลมจะเป็นเช่นไรจะเจอกับอะไร เป็นความรักแบบไหน นอกจากเจอชาวธาตุไฟจู่โจมโหมทะยาน เป็นพายุบุแคม เป็นไฟป่าทอร์นาโดเข้าหาคุณแล้วคุณจะเจอกับอะไร Six of Cups คุณอาจจะดีลกับธาตุลมด้วยกัน คนคนนี้อาจจะเกิดราศีเมถุน อาจจะเกิดเดือนเดียวกับคุณ ลมกับลมมันจะเป็นยังไง ลมกับลมก็เย็นชื่นใจเลยสิ อาจจะเป็นคนเก่าชาวธาตุน้ำธาตุลมหรือว่าเป็นธาตุไฟอาจจะเป็นธาตุน้ำมองแล้วเป็นชาวธาตุน้ำกลับมาง้อมายื้อมาตื้อคุณอะแต่คุณก็เหมือนแบบว่าใจฟูกับธาตุไฟไปแล้วอะก็เฉยๆอะนางฟ้าตอนนี้มี passion กับเมษสิงห์ธนูอะ ก็ทำให้เรารู้สึกดีมีลมเย็นๆมีคำพูดดีๆ แต่พลังงานความรักของคนที่เคยแบบคุณจะปล่อยมือเขาก็ยังอยากรักอยากตื้อคุณอยู่นะคะ ระวังนะคะภายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้หรือเปล่า จะมีคนกลับมาขอโอกาสมองว่าเป็นชาวธาตุน้ำจะกลับมาง้อตื้อมีนกรกฎพิจิก กลับมาสารภาพง้อว่าเคยทำผิดอะไรแล้วให้คุณยกโทษ อย่าเพิ่งไปรอปันใจให้ธาตุไฟเลยนะ รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน คุณจะเจอสายตื้อแล้วกลับมาแบบยื้อไม่ให้คุณแบบว่าไปยุ่งกับธาตุไฟแล้วก็หึงหวงห่วงคุณด้วย แต่อยู่ที่คุณผู้ฟังแล้วแหละว่าจะเอาใครเอาคนเก่าหรือคนใหม่ ใหม่ก็ดีแต่ว่า แต่แบบเก่ามันก็แบบลึกซึ้งผูกพันนะนะโอ้ my god จะไปต่อหรือพอแค่นี้ธาตุลมใหม่ก็ใช่เก่าก็เว่นเวอนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานความรักธาตุลมดูซิคุณจะเจอกับอะไร จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงเกี่ยวกับอะไรในความตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ เก้าไม้ อุปสรรคปัญหาในชีวิตคุณที่ผ่านมาเกี่ยวกับคนเก่าคุณจะได้หลุดพ้นค่ะ นางฟ้ามองว่าเป็นคนใหม่จะทำให้คุณใจฟู คุณตัดสินใจที่จะไม่เลือกคนเก่า เพราะว่าคุณมองว่าให้โอกาสซ้ำๆมาเบื่อแล้วเบื่อธาตุน้ำแล้วอะไรก็ไม่รู้งอแงเอาแต่ใจมีพลังงานของความเป็นเด็กเบบีคุณจะ move on ได้คุณจะจบความสัมพันธ์คุณจะบอกเขาว่าตอนนี้เรามีคนคุยใหม่แล้วเขาเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาใจดีสวยเป๊ะปังกระมังถังหม้อเขาเข้าถึงเราเขาเป็นสเปคด้วยส่วนเธอพอก่อนนะพักก่อนพักก่อนนะคุณจะปฏิเสธอย่างสง่างามกับคนเก่าธาตุน้ำแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่กับไฟเมษสิงห์ธนูนะคะขนลุกเด้อขนลุกเด้อ ขออนุญาตจิบกาแฟสักครู่นะคะ ไปต่อค่ะ ความรักธาตุลมตลอดเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นี้จะเป็นเช่นไรของช่องเล่าเรื่องจากไพ่สไตล์นางฟ้า The Magician คุณจะเจอคนที่ส่งกฎแรงดึงดูดหาคุณ หรือคุณอาจจะดิวกับธาตุลมด้วยกันเดือนกุมภาพันธ์ หรือพลังงานคนที่มาฟังอาจจะคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณปล่อยวางเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ถูกต้อง อะไรที่ผิดศีลธรรม คุณจะตื่นรู้ คุณจะเข้าใจโลก คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น และคุณจะจบอย่างสง่างาม แต่พลังงานของคุณนั้นจะเติบโตด้านจักระเปิด sense เปิดพลังงาน wisdom คุณจะสามารถ manifest คนที่คุณต้องการ คนที่เป็นสเปค คนที่คุณอยากได้ คนแบบไหนที่คุณต้องการ จะได้อยู่ในชีวิตคุณ ขนลุกจังเลยชาวธาตุลม โดยเฉพาะคนเกิดราศีกุมเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะได้เดินทางไปอีกที่ที่หนึ่ง ไปเติบโตกับใครบางคน ไปเจอ passion ไปเจอรักครั้งใหม่ นางฟ้ามองว่าอาจจะเป็นไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เพราะว่า พลังงานการตื่นรู้พลังงานการ soft ยอมแบบปล่อยลดอีโก้ของคุณอะมันทำให้ใครเหล่านั้นที่ได้มาพูดคุยมาคลั่งรักคุณ คุณจะได้เจอ passion ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นเดือนที่คุณจะได้ออกเดินทางและออกเดินทางทางจิตวิญญาณตื่นรู้ มี sense มีบางคนอาจจะแบบว่าหลับตามีตาทิพย์มี sense ที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนสายบุญทำสมาธิสวดมนต์แล้วก็บำเพ็ญปฏิบัติตนอยู่ในสิ่งที่มันยึดมั่นถือมั่นหรือเปล่าคุณถึงได้มีพลังงาน wisdom เป็นระดับ The Magician แบบนี้ หรือบางคนที่เข้ามาคบคุณมารักคุณอาจจะเป็นคนระดับแต้มบุญศีลเสมอคุณด้วย เขาอาจจะเป็นธาตุไฟธาตุลมหรือธาตุไหนก็แล้วแต่จะเข้ามาทำให้คุณตื่นรู้เปิดจักระว่าสุดท้ายแล้วความรักอะเราต้องไม่ยึดติดเราต้องเลือกคนที่รักเรา และเราก็เปิดใจกับเขานะคะ พลังงานเริ่มจะโรแมนติก so sweet แล้ว เขาจะทำให้คุณเติมเต็มใจฟูและทำให้คุณรู้ว่าสุดท้ายความรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง แต่ว่าครอบครองทางจิตวิญญาณทางหัวใจแค่คิดถึง แค่นึกถึงก็อิ่มล้นอิ่มฟูใจฟูแล้วนะคะ ไปต่อค่ะกับความรักธาตุลมนะคะ คุณจะได้ตื่นรู้และมีคนคลั่งรักคุณอยากกลับมาง้อคุณด้วยคนเก่าก็ใช่คนใหม่ก็ยังไงดีนะ โอ้ยฮอตไม่ไหวนะคะธาตุลมไปต่อค่ะ เมื่อสักครู่6ไม้อันนี้8ไม้8ไม้คือการพุ่งทะยานไปข้างหน้าจริงๆ คุณจะได้ออกเดินทางย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงได้ทำงานใหม่ ได้มี passion ใหม่ๆ พุ่งทะยานเข้าหาคุณและคุณอาจจะแบบว่าชอบมากๆด้วย อาจจะเป็นคนธาตุไฟราศีสิงห์มาทำให้คุณจิตใจดีใจฟู แล้วก็เปิดจักระเบิกเนตรแนะนำธุรกิจเรื่องงาน passion เกี่ยวกับคนรอบข้างให้คุณแล้วคุณก็แบบ happy มีความสุขมากๆ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์คุณจะได้ออกเดินทาง happy มีความสุขกับธาตุไฟนะคะ สิงห์ธนูนะคะ จะมาทำให้คุณใจฟูเด้อ ไปต่อค่ะ ดูซิพลังงานความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ธาตุลม ลมเมถุนตุลกุมจะเป็นเช่นไรนะคะคุณจะได้เริ่มต้นคุณผู้ฟังดูสิ นอกจากได้เริ่มต้นเรื่องงานเรื่องเงินแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นความรัก แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราแล้ว คุณมีคนเข้ามา healing หัวใจเยียวยาหัวใจแต่เดือนกุมภาเนี้ยเขาจะมอบความชัดเจนให้คุณเหรียญใหญ่มีอะไรร่ำรวย เป๊ะปังกว่าเหรียญใหญ่ไหมคนคนนี้เป็นคนมีหน้าที่การงานดี มีหน้าตาในสังคม มีทรัพย์ศฤงคาร มีอสังหาริมทรัพย์หนึ่งเหรียญใหญ่ก็คือทุกสิ่งอย่างอยู่ในบัญชีพี่อยากมอบให้น้อง ชาวธาตุลมจะเจอคนจริงระดับ King of Cup เข้ามาเติมเต็ม healing เยียวยาหัวใจและทำให้คุณ move on ลืมเลือนเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา หากแม้ว่าคุณอายุ 30 40 50 บวกบวกบวก อดีตที่เคยเน่าเฟะเจอคนไม่จริงใจเจอคนแย่ๆ คุณจะเจอคนเกิดเดือนมกราคมหนึ่งเหรียญใหญ่เข้ามาเติมเต็มให้คุณใจฟูอู้ฟู่มีความสุข แล้วก็มี passion ในการใช้ชีวิตมากๆ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะไม่เหนื่อยเลยค่ะ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายเปย์เข้ามาเปย์คุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าหุยคนดีๆที่ปลายทางยังมีเราอยู่ยังรอเราอยู่ เขาจะชวนคุณทำธุรกิจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บางคนอาจจะขอความรัก ขอคุณเป็นแฟนขอความชัดเจนแต่งงานมั่นหมาย ขอเป็นเลขสวยเลยในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์รักกันนะที่รักป่าไปประเทศพี่ พี่มาอยู่ประเทศน้องได้ไหม วางแผนคุณจะได้เกิดการวางแผนเริ่มต้นความรัก การงานการเงินจากชาวธาตุไฟชัดมากนะคะ ราศีธนู ราศีเมษราศีสิงห์จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณใจฟูเลยนะคะ ไปต่อค่ะกับพลังงานความรักชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมจะเป็นเช่นไร นอกจากจะมีคนเกิดแบบว่ามกราธันวานะคะ เมษาสิงหา แล้วก็แบบตุลาแล้วก็มีกรกฎามาทำให้คุณใจฟู หรือว่าทำให้คุณแบบว่าอยาก move on แล้วคุณตัดได้หมดเพราะว่าความเป็น The Magician ของคุณมันสุดยอดสุดปังมาก ใหม่ก็เข้ามา เก่าก็เล้าหรือ Oh my god เนี่ยดูสิเจ็ดถ้วย นอกจากมี passion แล้วอะระวังธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะตื้อไม่เลิกนะเธอ จะตื้อเพราะว่าเขารักคุณเขาหวงคุณเขาจะยอมกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าคุณเปิดใจให้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดิวกันไปแล้ว happy ดีดานัดกันไปแล้ววันวาเลนไทน์ระวังธาตุน้ำจะมาเซอร์ไพรส์หน้าบ้านมาแบบว่าลักซ้อนปึ้งเคาะประตูซ้อนระหว่างคุณอยู่กับธาตุไฟ oh my god จุดพลุเลยค่ะ ปังๆเลยค่ะ ห้ามยิงนะคะ คุณจะเจอชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกลับมาเล้าหรือ และถ้าหากว่าคุณเปิดใจให้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปแล้ว คุณมีเรื่องต้องเคลียร์ มีเรื่องต้องเลือก คุณอาจจะต้องเลือกแบบยืนกัน3คน คุณต้องเลือกเลยว่า คุณจะเลือกไฟหรือเลือกน้ำนะคะ ไฟ บอดลงยังคงทิ้งรอยเท่าทานชาวธาตุน้ำอาจจะแบบว่าบีบน้ำตาเรียกร้องให้คุณเห็นใจ ส่วนธาตุไฟก็ยืนแบบมองแบบเฮ้อไม่จบสักทีเบื่อจังเลย เขาแบบไม่สนใจแล้วก็ยังมาวอแวจิจ้าจุวุ่นวายขายปลาช่อน พลังงานความรักชาวธาตุลมเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่กลับมาตื้อมายื้อแล้วก็แบบหงุดหงิดหนหวย เพราะว่าคุณเริ่มแบบว่าเริ่มสงสารคนเก่า แล้วจะเอาคนใหม่ไว้ทำอะไร โอ้ my god ดราม่ามาแล้วเด้อเข็มขัดสั้นเลยคาดไม่ถึงว่าจะเกิดการดราม่าอาจจะช่วงแบบสัปดาห์ที่ 3 นะคะ อาจจะมีการเม้งกันปะทะกันระยะเผาขนรถไฟชนกันนะคะ คุณผู้ฟังนางฟ้าอ่านพลังงานตามไพ่นะคะ ไฟก็น่ารัก น้ำก็แบบว่า ลืมไม่ได้ อะไรอะไรธาตุลมคุณเป็นอะไร ต้องเลือกนะรักต้องเลือกนะคะ ถึงจะมี choice มีตัวเลือกเยอะก็เถอะไปต่อค่ะ10เหรียญชาวธาตุลมราศีตุลคุณจะมีความสุขเรื่องงานเรื่องเงิน นางฟ้ามองว่า10เหรียญนะ ยังไงคุณก็เลือกถูกที่ถูกทางอะนางฟ้ามองว่าคุณเลือกธาตุไฟว่ะ ก็จะเป็นคนธาตุไฟปีจอปีเถาะปีไก่ปีลิง ปีหมาปีงูได้นะคะ ปีเสือได้ ที่จะทำให้คุณรู้สึกใจฟู แล้วคุณก็จะแบบเลือกแล้วอะนางฟ้า เราไม่ชอบคนเจ้าชู้ เราไม่ชอบคนหลายใจ เราไม่ชอบคนเช็คเรตติ้ง เลือกธาตุไฟดีกว่าเขารักเราเขาซื่อสัตย์เขาสายเปย์เขาจริงใจ โอ้ baby darling แต่งงานกันไหมคุณสุดท้ายคุณจะจบอย่าง happy ending เพราะว่ามัน10เหรียญนะนอกจากหนึ่งเหรียญใหญ่ หัวใจฟูฟ่องแล้วคุณจะแบบว่ารวยด้วย คนที่คุณเลือกเขาจะมีฐานะการงานการเงินที่ดีด้วย มีความ luxury premium เท่าเทียมศีลเสมอคุณ และเขาเป็นคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณขั้น deep หากแม้ว่าคุณกับเขาไกลกันนะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กันเพียงแค่สาย เสียงที่ผ่านไปสายกระซิบรักข้างหูกันทุกวัน เขาจะทำความโรแมนติกทำให้คุณละมุนอิ่มเอมหัวใจนะคะธาตุลมรอเลยค่ะ จะเจอการ take action ของคนที่คุณเลือกและเป็นอะไรที่เลือกแล้วดีด้วยโรแมนติก so sweet มีตังอยู่ลำพัง ไม่เอาอยากอยู่กับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจบให้ที่ไพ่ oracle นะคะ ดูซิดูซิความรักธาตุลม สุดท้ายก็จบดราม่ารักสามเศร้าได้ คุณจะเจอกับอะไรอีกความรักธาตุลม จบที่ไพ่ oracle ดูสิคะ พลังงานสุ่มนะคะ ฟังนะคะได้ทุกธาตุช่องนางฟ้าอ่านไพ่เป็นแบบไทยนะคะ คุณผู้ฟัง แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าพลังงานตรงก็ฟังได้หมดแหละเพราะมันเป็น random มันเป็นพลังงานสุ่มนะคะ ความรักธาตุลมจะเจอกับอะไรดูซิซอฟจบด้วยไพ่ oracle บอกคุณคือที่สุดของหัวใจ หากค่ำคืนนี้ ดวงใจไม่แหลกยับเยินสะก่อน คุณจะเจอนางฟ้าเปิดใจกลาง คุณจะเจอคนที่เป็นสเปค คนที่ใช่หมายเลข 47 คนคนนี้อาจจะเกิดอายุ 47 มีวันเกิดวันที่ 4 วันที่ 7 ด้วย เขาจะเป็นนางฟ้าเข้ามาเยียวยา healing หัวใจคุณ เขาจะทำให้คุณอิ่มล้นใจฟู หากแม้ว่าคุณเป็นธาตุลมแล้วดิวกับชาวธาตุไหนก็ได้ เขาจะมีพลังงานของผู้หญิงที่พูดเพราะ น่ารักจิตใจดี ทำให้คุณยิ้มได้แล้วก็สวยด้วยสิ พลังงานของเขาจะเป็นเหมือนแบบว่า โอ๊ย ดงดอกไม้หอมๆที่คุณเป็นนกอยากจะบินเข้ามาแบบโผบินเข้ามาให้เขาแบบรู้สึกแบบฮีลลิ่งเยียวยา พลังงานความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 47 จะทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มล้นใจฟูเหมือนเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ เมื่อคุณได้อยู่กับเขา คุณจะมองเห็นความสวยสดงดงามของเขาและเขาจะมองคุณเปรียบเสมือนนางฟ้าในชีวิตเขา อยากวนเวียนกลับมาหาคุณกลับมาหาคุณ หากแม้ว่าเป็นคนทางไกล รื่นรมสมรากันช่วงวาเลนไทน์แล้ว ก็อยากจะกลับมาเติมอีกเติมอีก เติมใจเติมความรักให้คุณใจฟูนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนไอดอลเป็น inspiration และเป็นเหมือนคนที่เขาตามหา แล้วก็ได้เจอพลังงานใครที่เคยทำให้เขาโศกเศร้าโศกาทุกข์ใจอ่ะ ไม่เอาไม่เอาอ่ะ เขาจะเอาแค่คุณธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ออกมาเป็นก็ยังเป็นแบบว่า ราศีเมษราศีกรกฎอยู่นะ ไปต่อค่ะกับพลังงานความรักธาตุลมจะเป็นเช่นไรดูซิพลังงานสุ่มจากไพ่ออราเคิล คนธาตุลมจะเจอผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 13 หรือตัวคุณเองอาจจะเกิดวันที่ 13 ได้อินเทเตอร์ คุณจะเปิดจักระของความสัมพันธ์ คุณจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ใครหลายคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนชัดเจนดุดันนะ แต่เมื่อได้เจอผู้หญิงคนนั้นนางฟ้าคนนั้นในหัวใจแล้ว คุณจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบต่อให้เราดุดันลึกลับแค่ไหนเราก็ต้องการ passion ความเย้ายวนความละมุน คุณจะเจอคนที่ใช่คนที่เป็นสเปคและเป็นอะไรที่แบบเหมือนว่าถ้าไม่ได้แบบนี้ก็ไม่อยากเปิดใจให้ใคร พลังงานของคนคนนี้จะจู่โจมโหมทะยานและทำให้คุณน่ะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหว แต่ภายใต้ความอ่อนไหวนุ่มนวลอ่อนโยนขี้ร้อง คุณอาจจะต้องแบบซ่อนทำความดุดันไว้เพื่อไม่ให้ใครมารังแก คุณจะได้เปิดใจพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ เขาจะนำพาความสุขความจริงใจและทำให้คุณเนี่ยอยากมอบความจริงใจความชัดเจนให้เขานะคะ พลังงานคือนางฟ้ามากๆเลยอ่ะ หมายเลขคุณอาจจะ เกิดปี 13 อาจจะมีเกิดวันเกิดที่ 13 ได้ หรือคุณกับเขาอาจจะอายุ 47 ได้นะคะ เลิศมาก ไปต่อกับพลังงานความรัก Oracle เริ่มโรแมนติกแล้วนะธาตุลม ไปต่อค่ะ คุณกับเขาอาจจะได้เจอ soulmate กัน คนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 นะชาวธาตุลม The Friend คนคนนี้เป็นทุกสิ่งอย่าง เป็นให้เธอแล้วทุกสิ่งอย่าง เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนป๊าป๊าด้วยซ้ำ พลังงานเขาเป็นเหมือนพ่อนะคะ แบบคอยบอกเล่า 90 เตือนนั่นเตือนนี่แล้วทำให้คุณอิ่มฟูใจฟู คุณกับเขาอาจจะอายุกันห่างกันเยอะมาก บางคนอาจจะอายุห่างกัน 11 ปีบวกๆด้วย และคนคนนี้อาจจะเกิดที่ 11 เลข soulmate ความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์คุณจะได้ดีลความสัมพันธ์กับคนนะคะ ที่ใจดีมาแบบเป็นพลังงานเพื่อนเนียนๆมาเป็นเพื่อนจากนั้นก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพื่อนกันไม่เป็นไรหรอก เพื่อนรักเพื่อนได้ พลังงานของคนคนนี้จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ทุกสิ่ง แล้วก็ชื่นชมคุณ แล้วก็มอบความตราตรึงละมุนให้คุณ และที่สำคัญเขาอยากบอกว่า เธอคือคนที่ฉันตามหามาแสนนาน ข้ามน้ำข้ามฟ้าไกลแค่ไหนต้องแบบว่าพายเรือแจวเรือนั่งเครื่องขับรถใดๆ พี่ก็ไม่หวั่นไม่ยี่หละนะคะ คนหมายเลข1จะเข้ามาทำให้คุณ happy happy คนคนนี้ที่เข้ามาทำให้คุณใจฟูจะเกิดเดือนมกราเดือนพฤศจิกาได้นะคะ พลังงานของน้ำบวกไฟบวก ลมของคุณเนี่ย หลายคนเนี่ย อกหักไปเพราะว่าคุณไม่เลือกคุณชัดเจนคุณ move on แต่ชาวธาตุลมกลับจะได้สิ่งดีๆ คดีพลิกเข็มขัดสั้น คือคาดไม่ถึงว่าจะมีคนที่มาเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งแบบมีพลังงาน healing ความเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย ความอบอุ่นขั้นสุดของชาวธาตุลมจะได้ละมุนต่อใจความรักเหมือนนอนอยู่ดงยืนงงในดงกุหลาบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณเนี่ยสวยที่สุดหล่อที่สุดเลย perfect น่ารักที่สุดเลยในสายตาเขาและอยากหยิบยื่นยัดเยียดดูสิ คนคนนี้นะคะ มีเพื่อนเยอะมากมาย มีคนชอบเขามากมาย แต่เขาเลือกคุณนะคะ นี่คือพลังงานความรักธาตุลมตลอดเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะจบความสัมพันธ์ที่มันห่วยแตก ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แต่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆ อาจจะเป็นธาตุดินหรือธาตุไฟได้ ไฟเมษสิงห์ธนูจะเข้ามาเติมเต็มความเป็น soulmate เลข 11 ให้คุณนะคุณรอรับความสุขจากเพื่อนที่แบบว่ามาในรูปแบบของคนรักเลยนะคะ happy happy นะคะธาตุลมรักทุกคนนะคะ ขอให้พลังงานดีๆเหล่านี้ตรงกับธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ